วัฒสอน
มันทรมานในหัว หัวใจ
กับคุณเอาชวันวิทย์
แค่เพียงได้ซื้อเวลาได้ยื้อเวลาเพื่อให้เธอนั้นจากไปไหน
2
ทั้งคู่ปฏิเสธข้อเสนอเงินสด
1
50,000 บาท
หมดเวลาเก็บเงินครับ พวกเขามีเกียรติอยู่แล้ว และพวกเขาเท่มากๆบนเวที The Winner Is นะครับ แต่ The Winner Is ในรอบนี้ ก็คือ คุณบีม สุดยอดมากครับคุณบีมครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเอาด้วยนะครับ เขาเท่มากเลยครับ คุณเอาครับ เชิญครับ
คุณส้มสุพรรษากับคุณตั้มธีรพล
สวัสดีค่ะ ส้มนะคะ สุพรรณษาตระกูลทองพัฒนานะคะ ตอนนี้เป็นนักร้องอิสระค่ะ เริ่มร้องเพลงได้ตอนที่เริ่มเรียนปริญญาโทค่ะ แล้วก็ ว่างจากตอนเรียนตอนกลางวันแล้วกลางคืนก็เริ่มไปร้องเพลงตามร้านค่ะ พอเปลี่ยนจากสังคมกลางวันนะคะมาเป็นสังคมกลางคืนก็ได้เพื่อนกลุ่มใหม่ แล้วก็ได้เจอแฟนคนที่คบกันอยู่ปัจจุบันมา9 ปีเนี่ยค่ะ สาเหตุที่มาแข่งรายการนี้เพราะว่าอยากได้เงิน10 ล้านค่ะ เพื่อ ขอแฟนแต่งงานค่ะ <laughs> เคยชวนเขาคุยเรื่องแต่งงานหลายรอบค่ะ แต่ว่าจริงๆก็เข้าใจว่าด้วยอายุของเขา แล้วก็คือเขาเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว เขาก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่า จริงๆผู้หญิงทุกคนนะคะมันอยากมีโมเมนต์ที่แบบอยู่ในงานแต่งงานใส่ชุดแต่งงานมี presentation นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าได้เงิน10 ล้านเนี่ยแฟนจะต้องยอมแต่งงานแน่นอนค่ะ ฝากถึงคนที่ต้องมาเจอกับส้มนะคะ เพื่องานแต่งงานของตัวเองเนี่ยรับรองว่าสู้ตายแน่นอนไม่เจอกันค่ะ
สวัสดีครับผมนายธีรพลยิ่งคำแหงครับชื่อเล่นตั้มปัจจุบันก็ร้องเพลงกลางคืนอยู่ครับ คือบ้านผมอยู่ประมาณ มันเป็นชุมชนแถวบ้านมันไม่ค่อยดีอ่ะพวกสิ่งไม่ดีมันเยอะ ถ้าผมได้10 ล้านเลยขั้นแรกเลยนะผมจะย้ายบ้านก่อนพาพ่อกับแม่ พาทั้งหมดเลยย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นให้มันแบบให้สังคมมันดีกว่านี้เพราะว่า ตอนนี้แฟนผมก็ท้องอยู่ด้วยแล้วถ้าลูกผมออกมาแล้วอยู่อย่างนี้กลัวแบบมันจะไม่ดีไม่โอเคอ่ะ สำหรับคนที่มาเจอผมในรอบแรกนี้ครับยังไงฝากพี่ช่วยกดเงิน 50,000 ไปหน่อยแล้วกันครับเพราะว่า จะได้ส่งผมขึ้นไปนำเงิน10 ล้านกลับมาเลี้ยงลูกผมครับ
คุณส้มสุพรรษาและคุณตั้มธีรพลครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราจะเริ่มที่คุณส้มนะครับกับเกิดมาแค่รักกันเชิญครับ
และแล้วก็ถึงเวลา และแล้วเธอก็ต้องไป ฉันก็เข้าใจที่เธอเลือกเดิน ฝืนยิ้มด้วยความยินดี ทั้งที่เธอปวดและกายได้แต่ยืนมองเธอเดินไปกับเขา โยกดูได้นะคะ รักขอบคุณค่ะแม้รักยังไงก็รักขอบคุณค่ะได้เพียงหัวใจสุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอไปกับเขา จากนี้ เธอก็คงไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย เธอจงเดินไปตามความฝันของเธอที่เธอตั้งใจ แม้จะต้องเสียใจ แต่ฉันจะรับไว้เองอย่างน้อยเธอก็ทำให้ฉันรู้ว่าเคยมีความสุขเพียงใด ได้เป็นคนที่เธอเคยรักก็ดีแค่ไหน ฉันต้องยอมเข้าใจ เกิดมาแค่เพียงได้รักกันสุดท้ายไม่เป็นอย่างฝันฉันยอมทนใจ สุดท้ายชีวิตของฉัน ก็ไม่มีใคร
เยี่ยมมากครับคุณส้มครับเอาละครับ101บทบน W ครับยังเหลืออีกคนหนึ่งนะคุณต้อมกับเสือ11ตัวเชิญครับ
เพราะมีหัวใจไม่แข็งไม่อ่อน พอสาวอดอ่อนแค่มองก็สั่นก็ไหว ถึงบทจะรัก จะชอบจะหลงสาวใด ทำไมมันง่ายเกินไป ยังไม่เข้าใจ ตัวเอง หัวใจก็มีแค่เพียงสี่ห้อง ไม่ไหวจะร้อนรุมเราทุกราวทุกใจ สี่ห้อง ดวงใจหลายคนเบียดเสียดข้างใน ที่ยังไม่แน่นเกินไป ยังเหลือเพื่อไว้ที่หนึ่ง ไม่ใช่คุณแผนในเรื่องเจ้าชู้ไม่ได้ตั้งใจมันเกิดมาเองทุกคราวครั้งไปนี่ต้องเห็นใจกันบ้างนะครับ แต่เรื่องความรักรักจริงรักยิ่งจริงใจ ไม่ว่ากับสาวคนไหนผมให้ทั้งใจให้จนหมดตัว จึงมองจึงเห็นเป็นเสือตัวหนึ่ง ถ้ามองให้เสือ นี่เพียงเสือ11ตัว เสือตัวสุดท้ายเขี้ยวเล็บยังไม่น่ากลัวเสือน้อยทั้งใจทั้งตัวเป็นเสือตัวที่11เสือตัวสุดท้ายเขี้ยวเล็บยังไม่น่ากลัวเสือน้อยทั้งใจทั้งตัวเป็นเสือตัวที่11
โอเค101โหวตบน W ครับ คุณชอบแนวไหน เชิญโหวตครับ ตอนนี้101คนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วละครับ ขอดูคะแนนครับ88 ต่อ 13ผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is นะครับเงินสด 50,000 บาทจากธนาคารกรุงศรี คุณตั้ม เมื่อสักครู่นี้
ครับ
คุณทำดีที่สุดแล้วผมมั่นใจ คุณพร้อมที่จะรับเงิน10 ล้านไหมผมถามแค่นี้
พร้อมครับ พร้อมมาก
50,000 บาทนี่พอไหมสำหรับชีวิตคุณครับ
โอ้ยเลี้ยงลูกผมยังไม่ถึง2 เดือนเลยครับ
มีคำแนะนำอะไรดีๆจะให้กับคู่แข่งคุณหน่อยไหมครับ
อ๋อพอดีเมื่อกี้เห็นพี่เขารีบนะครับก็เดี๋ยวกดเงินไปก่อนเลยแล้วกันครับพี่ได้รีบกลับนะ
โอ้เหรอ รีบเหรอ
เคลียร์คิวเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่รีบแล้วค่ะ
<laughs> เคลียร์คิวแล้วนะครับ
<laughs> เคลียร์คิวแล้วค่ะ
เอาล่ะครับคุณพร้อมไหม ที่จะรับเงินก้อนใหญ่ สำหรับคนที่มีฝันที่ยิ่งใหญ่10 ล้านบาทครับ
แม่ตกลงกับแฟนอย่างที่บอกไว้ใน VTR นะคะว่า 50,000 เนี่ยนางไม่ยอมแต่งแน่นอนค่ะ ต้อง 10 ล้านเท่านั้นค่ะ
คุณจะขอแฟนแต่งงาน <laughs> จริงเหรอ
ถูกค่ะ จริงค่ะ
งั้นถามคำหนึ่ง ความรักคืออะไรครับ
ก็ความรักก็คือเขาทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ
คุณก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน รู้ได้ไงอ่ะว่า ตัวเองรู้ว่าไอ้ที่ที่ตัวเองอยู่เนี่ยมันเป็นสังคมที่ไม่น่าอยู่ รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าคุณยังอายุไม่เยอะเลยนะ
รู้นานแล้วครับแบบที่อยู่แถวนั้นมันไม่โอเคอ่ะสิ่งไม่ดีมันเยอะ ดูดิผมเลยหน้าตาไม่ดีเลย
งั้นผมถาม ถ้าเราบังเอิญอยู่ในสังคมที่ไม่ดี เราจะสู้กับมันได้ยังไง
เราก็อย่าไปสนใจมันครับเหมือนผมทุกวันนี้ผมก็ไม่ค่อยสนอะไรที่บ้านผมก็อยู่ที่โรงเรียนอยู่เพื่อนที่โรงเรียนคือเพื่อนแถวบ้านเนี่ยผมไม่เคยยุ่งกับใครเลยเห็นผมงี้ผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะครับ
โอ้
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงคนสักไม่จำเป็นต้องเป็นคนไม่ดีเสมอไปครับ
เออเอาดิ คิดดีๆนะครับถ้ารู้สึกวันนี้ยังไม่ใช่หยิบเงินก้อนนี้กลับบ้านอย่ากลับมือเปล่า ผมจะนับถอยหลังจาก3นะครับสิ้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน 50,000 บาทก้อนนี้นะครับ3 2ข้อเสนอ 50,000 บาทเป็นของเธอครับกับความฝันของงานแต่งงาน อย่างน้อยก็ไม่ต้องกลับมือเปล่าแล้วนะครับ ขอให้ความรักมีความสุขนะและแน่นอนครับผู้ชนะในรอบนี้คุณตั้มครับ เราจะมาดูกันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ ของผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความรักคนนี้ ถูกหรือผิด และ101คนบน W ครับ คุณเลือกใคร ตั้มครับยินดีด้วยครับตั้มครับ ยอดเยี่ยมมากๆขอเสียงดังๆให้เขาด้วยครับ เอาล่ะและขอเสียงดังๆให้กับผู้หญิงคนนี้เธอน่ารักจังเลยครับดังๆเลยครับเชิญครับ เชิญครับ
มา รู้คะแนนเลยหรือไงฮะ
โอ้
เอาอย่างนี้
ย
เก็บเงินอีกสัก15 หรือ 20 ปีก็เลยถึงได้แต่งงานกับเขาอะไรนะ
โอ้ย 50,000ก็แตกแล้ว
เหรอ โอเคทำดีที่สุดแล้วเราสู้กับตัวเองนะ ลูก
โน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 
ดีเลยดีเลย ดีมากลูก
ช่วงหน้า การแข่งขันในรอบที่ 2 กับผู้เข้าแข่งขันทั้ง 4 ทีม ใครจะเข้าใกล้เงิน 10 ล้านบาทมากขึ้น สักครู่